ดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่สายโค้งสุดท้าย แม่สาฟันเห็นคนที่ตายแล้วมาบอกเลขหางเดียวโตเดียวพี่น้องสำหรับคนทุนน้อยแม่น้องดาให้แนะนำให้เบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้อง เอากับรับส้มเลยค่ะคนใดตัวใดไปเลยค่ะ
ฝันจักสิแม่นบ่แม่นฝันหางเดียวพะนะ ฝันเกี่ยวคนตายคนตายแตะโดนไปแม่
ตายประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนตายสองเดือน
ตายได้เดือนสองเดือนผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายคนบ้านเฮานี่
คนบรรณพอด
บ้านนคร ว่ามันเฮียนอยู่ทางหน้าวัดนี่
บ่
นี่เราหากระต่ายนะวะ
อยู่ข้างในเลย อยู่ข้างใน
เพิ่นมาหยังแม่ แต่คือไปเห็นเพิ่น
จ้าเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นนั่งอยู่เอ้าพ่อใหญ่ตัวนี้ว่าซั่น ก็เลยว่าพ่อใหญ่จะบอกเลขข่อยนั่นบ่ที่ข่อยก็ทุกข์ยากแท้ ซื้อเอาสี่ศูนย์
เออบอกเป็นโตเลยสี่ศูนย์เพิ่นบอกว่าว่าสี่ศูนย์บนหรือสี่ศูนย์ล่าง
บ่ได้บอก
บ่ได้บอก
อืม
อืม
ฝันฝันคล้ายๆคือตะกี้แม่ตายเนาะ
เออตอนนั้น
ก็เลยว่า แม่แม่จะบอกข่อยนะบ่แม่เลขตัวใดซื้อเอาโลด หนึ่งกับสี่สอง
งวดนั้นเนาะออกเต็มๆเลย
อืม
เราบ่ได้ลงคลิปซ้ำตอนนั้น เพิ่นบอกแม่แต่มื้อใดนี่
มาขึ้นนี่มาเช้านี่
อ๋อฝันเมื่อคืนนี่
ขึ้นนี่
เราจำได้บ่คนที่เพิ่นตายที่เพิ่นมาบอกเลขเพิ่นอายุเท่าใดตอนเพิ่นตาย
เจ็ดเก้าที่
อยู่ข้างโลงเพิ่นนั่นแหละแม่
มีถามไม่เดือนจ้ะเดือน พ่อใหญ่เลี้ยงอายุจักปีฮะ พ่อใหญ่เลี้ยงอายุจักปี พ่อใหญ่เลี้ยง เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอันบ่ เก้าหนึ่ง
ว่าอายุยืนอยู่เนาะอายุหลายอยู่เด้
อืม
เก้าหนึ่งคือว่าอายุหลายนะ
เพิ่นมาเข้าฝันบอกเลข
อืม
อืม
เก้าสิบเอ็ดนี่ถือว่าอายุยืนอยู่นะ
อืม
ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลข
อืม
อืมอายุเพิ่นเก้าสิบเอ็ดปี
อืมเพราะว่า
อายุเก้าสิบ
ว่าเธอบอกคนฟังอะย่านมันย่านมันหลุยว่าไงเนาะ
อืมจ้ะ
มันก็เลยเห็นหมู่ตัวมาก็เลยเว้าซื่อ
จ้าเพราะว่าเคยเคยฟันแล้วมันออกไปไว้เนาะพูดถึงก็บอก
อืม อืม
เอฟ ซี ฟังพี่น้องก็
ก็เลยตั้งใจว่าสิซื้อจักตัวละสามร้อย
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเลขบ่หลายหางพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าบ่ทันซื้อแม่นบ่แม่ตอน
บ่
ฝันเมื่อคืนนี่
อันขึ้น
ที่แล้วเราว่าทั้งอยากเว้าทั้งบ่อยากเว้าย้านมันบ่ออกเนาะ
ย่านมันออก
ก็บ่มีผู้ใดรู้ดอกแม่ว่ามันสิออกบ่ออกแต่ว่าเพิ่นบอกหางเดียวคือสี่ศูนย์
แม่
ถ้าแม่ตีเป็นเลขสามตัวแม่จะตีเป็นตัวใด
ที่เก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่
อ๋อจะซื้อเก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่
อืมเพราะว่าผู้เฒ่าแม่น้ำเก่า
กลับไปปลูกมันบ่จ้า <laughs> ฝนตกแล้วไหมคะจะไปปลูกมันแล้วพี่น้องเอ้ย
เว้าเรื่องหลายเรื่องอยู่เว้ากันเว้ากันหลายเรื่อง
เออ
เพิ่นเว้าหยังกับแม่ในฝัน
อืม เพราะว่าเพราะว่าเคยเป็นหนี้เพิ่นเนาะ
อ๋อเคยเป็น
อืม
อ๋อ
หนี้เพิ่น
เออ
แม่เคยเป็นหนี้อ๋อ
มันเป็นหนี้เราดีดี
เพิ่น
ยาม
อืม
มาทวงหนี้บ่
ไปไสมาใดเราย้านแต่บ่ได้กิน
อืมอืม
เอาข้าวเอาน้ำให้ไปหาหาแล้วเราก็เอาข้าวเอาน้ำกินดีดี
จ้า
อืมบอกมาเราดีคือหยัง
เพิ่นเพิ่นทวงหนี้บ่เพิ่นมานี่
บ่แต่ว่าคืนทวงเมื่อคืนเราทวงเราถามถามเขาพ่อแม่ข้อยเป็นหนี้เจ้าจักบาทเขาบอกเลยเลยเลยเขาเลยว่าหมื่นหนึ่งบ่แม่นเด้อแปดพันว่าซั่น
อ
อืม
แปืดพันเด้อซั่น
ม เพิ่นบอกว่าแม่เป็นหนี้เพิ่นแปดพัน
เป็นหนี้หมื่นหนึ่ง
อืมเพราะว่ามึงให้แล้วสองพันเหรียญแปดพันว่าซั่น
เออแต่แม่แม่เลยบอก
อืม
แม่บ่ได้เป็นฮอดหมื่นเด้แม่เป็นแปดพันนะจ๊ะ
อืม ถามเพิ่นว่าว่าให้เพิ่นแล้วยังอีกแปดพันเด้อเพิ่นก็เลยมาคิดว่ามาลานั่งต้ม
อืม
บ่ในในฝันเพิ่นเว้าบ่ว่าแม่เป็นหนี้เพิ่นเท่าใด
เว้าโสกันโสกันคือคนนี่ล่ะ
คือคนปกติคือคนบ่ทันตาย
ว่า แม่น ก็โสกันเรื่องเงินเรื่องคำอืมเขาอยู่ดีมีแรงเขาก็ได้หาให้เจ้าดอกพ่อเด้อว่าซั่นอืม
อืม
เขาก็เลยว่าเป็นหนี้แปดพันว่าซั่น
เป็นหนี้แปดพัน
อืม
สิบอกเป็นในๆบ่
บ่แม่นเพิ่นบอกข้างล่างสองศูนย์ข้างบน
แปดศูนย์บ่เด้
จ้ะ
แปดศูนย์ศูนย์บ่เนาะ
จ้ะเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นบอกเป็นโตนี่แม่ถามเลขเพิ่นว่าคือทุกข์คือยากแต่บอกเลขข้อยแหน่เลาบอกสี่ศูนย์
เลยบอกที่ศูนย์เลย
เลาบ่ได้บอกว่าบนหรือล่าง
บ่เขาบอกย้านย้านฝันมันก็สิลองเตือนลองลองเบิ่งถ้าได้ใช้หนี้เลาหั่น
บอกหางเดียวเลยสี่ศูนย์แต่ว่าเพิ่นว่าแม่เป็นหนี้เพิ่นแปดพัน
อืมนั่งโสกันนั่งโสกันเว้ากัน
แปดพันก็แปดศูนย์ศูนย์น่ะเนาะ
อืมแล้วว่าเขาบ่ลืมเจ้าเด้อพ่อเด้อซั่น
ว้าบ่ายสามแล้วเตียงไวเนาะ
ก็เลยคิดว่าสิซื้อตัวละสามร้อย
อ๋อสิซื้อไว้ตัวละสามร้อยเพื่อได้ใช้หนี้เพิ่นเนาะแม่เนาะ
อืมถ้าได้ใช้ แม่นคิดว่าเดะ
แต่ว่าลูกเมียเพิ่นก็อยู่แม่นบ่
แม่เราก็อยู่
เพราะว่าเราเป็นหนี้เพิ่นมันเพิ่นตายแล้วเราก็ไปใช้หนี้ลูกเอาไปให้ลูกให้เมียเพิ่นคือเก่าบ่ได้โกงแม่นบ่แม่
อืม อืม พอตอนนั้นก็ไปไหว้หน้าศพเลาก็ว่าอีพ่อเอ้ยข้อยบ่ลืมเจ้าดอกซั่นอืม
ข่อยบ่ยังบ่ทันข่อยบ่ลืมแต่เฮายังบ่ทันมีเนาะแม่เนาะ
ดีกะด้อ สงกรานต์ปีใหม่ไปหาเลาก็เอาบักขามไปฝากเพิ่นเพิ่นก็เอาข้าวให้ไปดีดี
จ้า จ้า
สรุป
แล้วมาขายของกันอยู่นี่ล่ะ
แม่สายฝันนะคะฝันว่าคนหมู่บ้านข้างๆกันเพิ่นตายแล้วได้สองสามเดือนแล้วตายอ่ะตอนนั้นอายุหกสิบอายุเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเอ็ดปีนะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีเพิ่นมาบอกเลขแม่สายบอกสี่ศูนย์หางเดียวนะคะแม่สายเป็นหนี้เพิ่นอยู่แปดพันนะคะเพิ่นตีเลขสามตัวเพิ่นตีเก้าสี่ศูนย์หรือเก้าศูนย์สี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะซื้อตัวนี้นะคะเพื่อได้ไปใช้หนี้นะคะคนบ้านหมู่บ้านข้างๆกันนะคะเพิ่นเป็นหนี้กันอยู่แปดพันตอนนี้ตายได้สองเดือนแล้วนะคะตายอายุเก้าสิบเอ็ดปีมันจะมีสองประโยคเนาะบ่บอกบ่ออกอายุก็ออกโตเพิ่นบอก
แม่น
อืมซื้อมันละสามตัว
อืม
ก็ซื้ออยู่
ซื้อเบิ่งเนาะแม่เนาะเพื่อได้ใช้หนี้เนาะ
ซื้อเบิ่ง แม่น
ตอนเป็นคนเพิ่นก็ดีแม่นบ่แม่
เฮ้ยดีแล้วเนาะ
ดีบ่ทวงเฮาเฮายืมเงินมาเอ่อมาลงทุนเพิ่นก็บ่ว่า
แม่น แม่นเพิ่นกินเราซื้อของขายให้เราบ่เคยว่า
ซื้อของขาย
ที่เรามันได้ไข่มดแดงหยังมาเราจะให้แต่แม่เป็นคนขาย
อืม
เราดีได้หยังมาก็สร้างเราก็ให้แม่ขาย อืม
อืมเลาเลาปล่อยเงินกู้ซั้นบ่
บ่ บ่ได้ปล่อยความหมายคือว่ายืมเราได้ยืมเราไปซื้อ
จ้า
อืมเราก็นับให้จ้วยๆพุ่นล่ะเนาะ
เออเลาบ่ได้คิดหยัง
อืม แม่นลูกเมียเราก็ให้
เอาตอนเลาตายเลาเป็นโรคหยังเลาคือตาย
เราเฒ่าซื่อ
เลาเฒ่าเนาะอายุเก้าสิบกว่านี่เฒ่าแล้ว
อืม เฒ่าซื่อ
ตายเพราะโรคชรา
แม่น
ตั้งแต่เพิ่นตายมาเพิ่งจะมาเข้าฝันทีเดียวนี่บ่
อืมมันบ่ฝัน
อืมตายได้เดือนสองเดือนเพิ่งจะมาเข้าฝัน
อืม
เป็นตาพิจารณาอยู่เด้อเนาะบอกหางเดียวแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่างเนาะแม่เนาะ
บ่
เอ่อแนวทางของแม่สายเราลงไปแล้วคลิปแรกเป็นเลขเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ เลขสูตรคำนวณเลขหลายๆตัวนะเลขสูตรคำนวณแต่ว่านี่เป็นเลขความฝันนะคะ
อืม
เพิ่นฝันฝันว่าคนหมู่บ้านข้างๆที่เพิ่นเป็น เจ้าหนี้นะคะเพิ่นตายแล้วเพิ่น บอกเลขสี่ศูนย์หางเดียวตอนเพิ่นตายอายุเก้าสิบเอ็ดปี ตีเป็นเลขสามตัวแม่สายว่าจะซื้อเก้าสี่ศูนย์หรือเก้าศูนย์สี่ เพิ่นบอกว่าแม่นี่แม่เลาเป็นหนี้เพิ่นอยู่แปดพันนะคะ
หวานข่อยโทรมาหยังเด้
เลขหางเดียวน่าลงทุนเนาะ
คือ
นะคะขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่สายนะคะ
อันนี้เป็นเล็บมันไหมเป็นเล็บ
แม่เนื้องัวแกงขี้เหล็กพี่น้องมีเนื้องัวมีขี้เหล็ก
ขาสองขาคอ ตัวละห้าสิบ
หนังงัวเด้อพี่น้อง
นี่แถมให้พวกหน่อไม้แถมให้ เอาบ่ย้ายไปให้
บรรยากาศประมาณนี้เด้อพี่น้อง
มันมีบ่ละเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ด
จ้า
เก้าหนึ่งมีบ่ยัง
มันอยู่เล่มใดเดี๋ยวหนูหาก่อน
แม่นขาคอที่แคบแคบเด้อ